ราคาทองวันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในวันที่ทองลงแรงมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะฮะ เช้าวันนี้ครับ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตลาดราคาทองคำเปิดตลาดในเวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีฮะ ราคาทองคำแท่งปรับลดลงครั้งเดียว สองพันห้าร้อย บาทนะฮะ ทำให้ตอนนี้นะครับ ราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทฮะ ต้องบอกว่าการที่ราคาทองลงเช้าวันนี้ครั้งเดียว สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยว่าเยอะแล้วนะจริงๆมันลงต่อเนื่องมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานแล้วนะช่วงเย็นเมื่อวานก็ลงมาเป็นพันแล้วเท่ากับว่าจริงๆแล้วถ้าเทียบกับเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองเนี่ยร่วงลงไปทีเดียวหายไป สามสี่พัน บาทเลยฮะเรียกว่าจากประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยเหลืออยู่แค่ หกหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ดไถ่ทองจะมาเล่าให้ฟังกันนะฮะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะฮะที่ตลาดนิวยอร์กเนี่ยราคาทองเนี่ยเหวี่ยงรุนแรงจริงๆเลยนะช่วงสูงสุดอยู่ที่ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ช่วงต่ำสุดอยู่ที่ สี่พันแปดสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์นะฮะมีช่วงการเหวี่ยงของราคาทองคำมากถึงประมาณสามร้อยดอลลาร์เลยทีเดียวนะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นวันที่ราคาทองคำเนี่ย ลงเหวี่ยงแรงมากแล้วก็ลงแบบหลุดทุกแนวรับเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วช่วงเย็นว่าลงไปแล้วแล้วก็ตอนค่ำๆก็ลงลงไปหนักเลยแล้วก็ค้างอยู่ในโซนล่างมาจนถึงเช้าวันนี้นั่นเองนะสาเหตุที่ทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยลงได้แรงขนาดนี้ก็มาจากการที่คนเดิมนั่นแหละฮะท่านประธานาธิบดีทรัมป์นะออกมาแสดงความเห็นในเชิงบวกนะต่อความเป็นไปได้ต่อการบรรลุข้อตกลงทางการค้ากับจีนน่ะแล้วบอกว่าไอ้ที่ก่อนหน้านี้ที่จะไปเก็บด้านภาษีการค้าจะเก็บเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเก็บเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกบอกว่าไงรู้ฮะบอกว่าอาจจะไม่เกิดขึ้น ตอนแรกบอกว่าจะเกิดขึ้นหนึ่งพฤศจิกายนโอ้โหราคาทองคำก็พุ่งแหลกลาเลยนะขึ้นมาวันหนึ่งเป็นพันสองครั้งอ่ะวันละพันกว่าพันกว่าสองครั้งนะเออตอนแรกบอกร้อยหนึ่งก็ขึ้นพันกว่าบอกว่าเป็นร้อยห้าห้าก็ขึ้นอีกพันกว่าใช่ไหมฮะวันนี้คืนดีเปิดสัปดาห์มาบอกว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วตอนแรกบอกจะเกิดขึ้นหนึ่งพฤศจิกโอ้โหพอพูดแบบนี้นะราคาทองคำก็ไหลรูดลงอย่างรวดเร็วเลยนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะอีกข่าวนึงจำได้ไหมฮะที่ผลักดันราคาทองมาช่วงก่อนหน้านี้ก็คือภาวะชัตดาวน์ของทางฝั่ง รัฐบาลอเมริกาฮะปรากฏว่าเมื่อคืนนะคุณเควินแฮสเซตนะที่ปรึกษาฝ่ายเศรษฐกิจของทำเนียบขาวอเมริกาเนี่ยได้ออกมาบอกว่าภาวะชัตดาวน์มีแนวโน้มสิ้นสุดลงในสัปดาห์นี้ฮะโอ้โห นั่นก็เท่ากับว่าปัจจัยที่เคยบวกต่อราคาทองคำมาก่อนหน้านี้หลายๆข่าวเนี่ยตอนนี้ก็เลยกลายมาเป็นปัจจัยลบแล้วฮะเพราะเขาบอกว่ากลายว่าการที่จะพูดคุยเรื่องภาษีการค้ามีแนวโน้มว่าจะตกลงตกลงกันได้ภาวะชัตดาวน์ที่ทำให้ผลักดันราคาทองมาขึ้นมาก่อนหน้านี้ว่าจะยืดเยื้อก็บอกว่ามีแนวโน้มจะสิ้นสุดลงเจอเข้าไปสองข่าวภายในวันเดียวราคาทองคำรูดไหลแรงหลุดทุกแนวรับฮะตอนนี้ถ้าว่ามาดูเช้าวันนี้นะครับที่ราคาทองคำนะครับของฝั่งเอเชียนะ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีเลยนะ มีบางช่วงเนี่ยหลุดลงไปนะ เกือบจะหลุด สี่พัน นะ เช้าวันนี้เนี่ยมีบางช่วงหลุดลงไปอยู่ที่ สี่พัน กับ สาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนฮะ ส่วนช่วงสูงสุดนี่ก็ไม่ได้สูงเลยฮะ ไปแค่ สี่หนึ่งสามสาม ฮะ ถ้ามาดูเรียลไทม์ตอนนี้อยู่ที่ สี่หนึ่งศูนย์แปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าตอนนี้หวาดเสียวมาก หวาดเสียวมากฮะ เช้าวันนี้ที่เอเชียเกือบหลุด สี่พัน แล้วนะ ต้องบอกว่าตอนนี้นาทีนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วนะฮะ นี่จะบอกให้นะจริงๆแล้วตื่นมาเช้าวันนี้เบิร์ดไถ่ทองคิดว่าตัวราคาทองคำจะลงแบบอีก สามพัน อะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เมื่อวานตอนเย็นลงมาแล้วเป็นพันใช่ป่ะคิดว่าจะลงมาสัก สามพัน อะไรนี่ยังดีนะฮะมีตัวค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่ามาช่วยนะโดยที่ตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์ค่าเงินบาทมาอ่อนช่วยนิดนึงก็เลยทำให้ทองเนี่ยโอ้โหไม่งั้นเนี่ยลงหนักกว่านี้อีกนะฮะแล้วตอนนี้ต้องไปดูนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปฮะแนวรับแนวต้านก็ให้เอาไว้นะแต่ให้ไว้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมันจะเป็นยังไงอ่ะนะแนว แนวรับก็คือตอนนี้ต้องบอกแนวรับก็คือ สี่พัน ยู เอส ดอลลาร์นะจริงๆมันมีหลายแนวรับแหละ สี่พันหนึ่ง สี่พันแปดสิบ สี่พันสี่สิบ แต่แค่เช้าวันนี้แป๊บเดียวมันก็หลุดลงไปหมดแล้วอ่ะนะฮะไปแตะ สี่พัน บางช่วงแล้วนะก็ต้องดูนะก็ให้แนวรับใหญ่ไว้เลย สี่พัน แนวต้านอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่พัน แล้วก็ สี่พันสองร้อย นะฮะก็ ไม่รู้จะบอกไงดีส่วนแนวแนวรับแนวต้านในไทยนะแนวรับก็ หกหมื่นสามพัน แนวต้าน หกหมื่นสี่พันแปดร้อย คือกรอบตอนนี้ต้องบอกว่ากรอบค่อนข้างกว้างแนวรับแนวต้านนะเพราะตัวราคาทองเหวี่ยงแรงมากเมื่อคืนนี้เหวี่ยงประมาณสามร้อยเช้ามาวันนี้ฝั่งเอเชียก็เหวี่ยงอีกร้อยกว่าโอ้โห ต้องบอกว่าสถานการณ์น่าติดตามมากราคาทองนะฮะก็ ใครติดตามเรื่องทองคำฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองด้วยนะฮะใครติดตามอยู่แล้วฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์หรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจหน่อยนะ ให้กำลังใจไม่ได้ให้กำลังใจแต่เบิร์ดไถ่ทองนะครับต้องบอกว่าให้กำลังใจเพื่อนๆที่ติดตามราคาทองคำด้วยกันด้วยนะเพราะว่าทองลงแรงแบบนี้เนี่ยไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะเออแต่เช้ามาบางคนเขาก็รวยก็มีนะว่าเห็นในโพสต์ Facebook อ่ะเขาบอกเขาเขาขายเขาขายล่วงหน้าไปอย่างเงี้ยนะเขาบอกเขาก็รวยอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่แน่ใจเลยเข้าใจว่าเบิร์ดไถ่ทองคนที่ติดตามช่องนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายขาซื้อนะเป็นยังไงกันบ้างฮะตอนนี้ยังอยู่รอดปลอดภัยกันหรือเปล่าคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันหน่อยหรือให้กำลังใจเพื่อนๆกันหน่อยก็ยังดีนะฮะส่วนใครที่มีตั๋วจำนำนะก็ เบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำนะถึงแม้ทองจะลงมาแบบนี้แต่ว่าเปิดตั๋วจำนำเนี่ยถ้าหากว่าจำนำไว้ก่อนหน้านี้ราคาต่ำกว่านี้เยอะเนี่ยมาปลดล็อกเงินสดด้วยตั๋วจำนำกับเบิร์ดไถ่ทองได้เลยนะส่งตั๋วจำนำมาประเมินทางช่องแชทนะประเมินราคาฟรีนะครับตกลงราคากันได้แล้วก็รับเงินส่วนต่างได้หน้าโรงทันทีเลยนะฮะก็ยินดีบริการทุกท่านเลยนะฮะใครต้องการเงินสดไปใช้มีตั๋วจำนำในมือเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยติดตามติดติดต่อมาทางช่องแชทได้เลยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ